สวัสดีครับ วันนี้ช่องอะไรก็ได้พาคุณผู้ชมพี่ๆน้องๆมาดูวิธีการเก็บใบ นี่ก็ได้ประมาณหนึ่งแล้วครับ ต้องใช้บันได เก็บเพราะว่ามันสูง ผมตั้งใจเอาไว้สูงจะได้ไม่มีคนขโมย ใบต้องเก็บแบบนี้ครับ นับข้างหลัง ให้เหลือประมาณ4ใบ ให้เหลือเอาไว้ประมาณ4ใบแบบนี้ครับ ข้างบนให้เหลือ4ใบ ผมตั้งใจ ปล่อยให้เอาไว้สูง เพราะว่าแถวบ้านมีคนขโมยเยอะ มีคนขโมยบ่อย เวลาผมออกไปต่างจังหวัด2เดือน3เดือนนี่กลับมานี่เหลือแต่ยอดเลย เหลือแต่ยอด ไม่มีใบจะกินเลย เจ้าของ แบบนี้มันก็ไม่ไหวผมก็เลยตั้งใจ ปล่อยให้มันขึ้นสูงเป็นแบบนี้เลย จะได้ไม่มีคนขโมย โอเค เรียบร้อย ให้เหลือประมาณ4ใบที่เหลือเราเก็บหมด ยัง เหลือเยอะอีก เหลือไม่เยอะแล้ว เพราะว่าผมเก็บบ่อย เก็บบ่อยมาก ได้แค่นี้ โอเค แค่นี้ก็พอต้มได้แล้วสักหม้อ สักหม้อ ก็พอได้แล้ว เพิ่มเติม ตรงนี้อีก ตรงนี้ ยังเก็บไม่ได้ต้องเก็บไว้ก่อน เหลือแค่นี้ครับ ครับสำหรับ พี่ๆน้องๆถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ ให้กับช่องผมด้วยนะครับและกดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ